สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด วินาทีพายุถล่มโกดังใหญ่ที่สุด คนงานหนีกันชุลมุนเผยตรงตามหมอดูทักเป๊ะ เสียหายนับ 10 ล้าน วันที่ 19 มิถุนายน 65 ผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อเก๋สลิมแม็กได้โพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิดนาทีพายุถล่มเข้าไปภายในโรงงานบรรจุสินค้า บริษัทตามหาเฉลียวจำกัด ซึ่งเป็นธุรกิจขายสินค้าออนไลน์ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ ตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านทุ่งสวนตำบลนครชุมอำเภอเมืองกำแพงเพชร ซึ่งเกิดในช่วงเวลา 18:30 น.ของวันที่ 17 มิถุนายน 2565 ขณะที่พนักงานกำลังทำงานแพ็คสินค้ากันอยู่ในโกดัง แรงลมพัดประตูเหล็กปลิวสะบัดข้าวของทุกอย่างปลิวกระจัดกระจายภายในชั่วพริบตาไม่กี่วินาที พนักงานต่างพากันตกใจและส่งเสียงร้องดังลั่น และพยายามช่วยกันเปิดประตูออฟฟิศเพื่อหลบลม หลังแรงลมพายุสงบลงพบพนักงานได้รับบาดเจ็บ แต่ไม่มีใครได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิต ผู้โพสต์ระบุข้อความด้วยว่าน้ำตานองหน้า วันนี้ขอให้เป็นวันที่ดี ทุกอย่างจะผ่านไปได้เชื่อแบบนั้น วันนี้เคลียร์งานเคลียร์โกดัง เหตุเกิดเมื่อวานก่อนบวช1วันเท่านั้นงานบวชยังดำเนินต่อไป พี่ชายน้องชายบวชให้ไม่รู้จะขอบคุณยังไง มีผู้เฒ่าที่เคยดูดวงให้เขาบอกว่าถึงเวลาแล้ว ระบุวันที่จะเกิดเหตุต่างๆตรงมาก และต่อจากนี้น้องจะไปถึง 1,000 ล้านได้แน่นอนมรสุมครั้งนี้มีคนช่วยเหลือเป็นจำนวนมาก ขอบคุณทุกคน ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงหนูแล้ว หนูพร้อมสู้แล้ว พร้อมในทุกๆอย่างแล้ว ค่อยๆลุกค่อยๆเดินนางสาวเพชรนภารัตน์เกตแก้ว CEO แบรนด์ชั้นเหลียวเปิดเผยว่าช่วงเวลาเกิดเหตุตนไปอัดรายการทีวีอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ภาพเหตุการณ์ที่ออกไปจะเห็นได้ว่าลมพายุแรงมาก พนักงานได้รับอันตรายโกดังได้รับความเสียหายไปบางส่วน ส่วนสินค้าได้รับความเสียหายจำนวนมาก มูลค่าความเสียหายน่าจะประมาณ 10 ล้านบาท เพราะสินค้าได้รับความเสียหายไม่สามารถส่งให้กับลูกค้าได้ทัน แต่เมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วก็ต้องให้กำลังใจตัวเองรวมทั้งพนักงาน และจับมือผ่านเรื่องราวตรงนี้ไปด้วยกัน จะไม่ทิ้งกันเด็ดขาด เหตุดังกล่าวจะมองว่าเป็นภัยธรรมชาติก็ว่าได้ แต่ดันไปตรงกับเรื่องราวความเชื่อที่เคยมีหมอดูทักว่าก่อนวันที่ 8 มิถุนายนจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้ และจะเกิดเรื่องหนักก่อนพี่ชายจะบวชซึ่งก็เกิดขึ้นจริง แต่เมื่อผ่านไปได้ตนก็เชื่อว่าจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาในอนาคตต่อไป ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ